อุปทานน้ำตาลโลก ปี หกสาม และ หกสี่ ยังวิกฤต ราคาน้ำตาลพุ่ง ผลผลิตน้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำสถานการณ์นะครับ อุปทานน้ำตาลโลกนะครับ ที่อาจจะมีการส่งออกที่น้อย เนื่องจากผลผลิตนั้นน้อย แต่ราคาน้ำตาลอาจจะพุ่งสูงขึ้นนะครับ ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ แม้ว่าอินเดียที่เป็นประเทศผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ อาจมีแนวโน้มที่จะผลิตน้ำตาลได้มากขึ้น แต่ปริมาณน้ำตาลคงค้างสต็อกที่มีอยู่จำนวนมาก ก็อาจเป็นตัวการที่ทำให้ราคาน้ำตาลขยับสูงขึ้นไม่มากนัก แต่ในทางกลับกันราคาน้ำตาลอาจจะมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้น ถ้าหากอินเดียกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปและประเทศไทย ได้ลดปริมาณการส่งออกน้ำตาลลง แต่อย่างไรก็ตามราคาน้ำตาลก็ยังคงร่วงลงไปกว่าร้อยละสามสิบในปี หกสาม เนื่องจากสถานการณ์การหยุดชะงักจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า และการล็อกดาวน์นั่นเอง และจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยในบราซิลและในไทยประกอบกับปริมาณการส่งออกน้ำตาลในยุโรปลดลง ทำให้อินเดียถูกคาดการณ์ว่าอาจจะมีการพยายามเร่งส่งออกน้ำตาลในช่วงฤดูกาลผลิตปี หกสี่ ซึ่งไทยในสถานการณ์ที่ผลผลิตมีน้ำตาลในตลาดโลกขาดดุลราคาน้ำตาลในอินเดียคาดว่าจะยังคงทรงตัวถึงระดับที่แข็งแกร่งแต่สินค้าน้ำตาลที่ค้างสต็อกเหลืออยู่เป็นจำนวนมากอาจเป็นปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดราคาน้ำตาลนั่นเองนะครับ องค์การน้ำตาลระหว่างประเทศหรือ ไอ เอส โอ ได้คาดการณ์ว่าปริมาณผลผลิตน้ำตาลทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านตัน ส่วนความต้องการบริโภคน้ำตาลในปัจจุบันเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านตัน การขาดดุลของผลผลิตน้ำตาลที่มีแนวโน้มสูงขึ้นนี้เป็นผลมาจากการผลิตน้ำตาลในกลุ่มสหภาพยุโรปบราซิลและประเทศไทย ที่ประเมินว่ามีปริมาณลดลงนั่นเองเนื่องจากสภาพฝนฟ้าไม่อำนวยความแห้งแล้งนั่นเองนะครับบราซิลมีการส่งออกน้ำตาลประมาณหนึ่งในห่วงของปริมาณการส่งออกน้ำตาลทั้งหมดของโลก เห็นได้จากปริมาณการผลิต ที่ร่วงลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ส่วนเหตุมาจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งขณะที่ราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้น ประเทศไทยมีสัดส่วนการส่งออกอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการส่งออกน้ำตาลโลก ซึ่งอาจเป็นเพราะมีการเพาะปลูกน้อยลงในปีนี้เนื่องจากสภาพอากาศแห้งแล้งเช่นกัน สหภาพยุโรปได้คาดการณ์และจับตาดูว่าการผลิตน้ำตาลจะลดลงเป็นปีที่สามติดต่อกันเป็นผลเนื่องมาจากพื้นที่เพาะปลูกลดลงและผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ด้วยการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์อุปสงค์ของน้ำตาลจากประเทศรายใหญ่ในเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งอินโดนีเซียและจีนที่เป็นผู้นำเข้ารายใหญ่สองอันดับแรกก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นโดยมีข้อมูลว่าอินโดนีเซียกำลังจะมีการนำเข้าน้ำตาลจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีกร้อยละสิบซึ่งเป็นจำนวนถึง สามจุดสาม ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จีนได้มีการนำเข้าน้ำตาลจำนวน สี่จุดสามหก ล้านตันแล้ว ในระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน หกสาม ซึ่งเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นคิดเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเวลาเดียวกันของ ปี หกสอง โดยสัดส่วนดังกล่าวคาดว่าจะไปเพิ่มในส่วนคลังสินค้า ของสารให้ความหวานนั่นเอง การคาดการณ์ในปี หกสี่ นั้นการส่งออกน้ำตาลก็น่าจะลดลง ซึ่งเพราะหลายประเทศนะครับแต่ละประเทศนั้นผลิตน้ำตาลได้น้อยลงปริมาณอ้อยที่ลดลงนั่นเองนะครับ ประกอบกับการส่งออกที่ยากลำบากซึ่งขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นับตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นมา ก็ขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์การขนส่งลำบากการล็อกดาวน์ต่างๆ ก็ทำให้การขนส่งน้ำตาลนั้นลดน้อยลงนะครับก็อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ราคาน้ำตาลขยับตัวพุ่งสูงขึ้นและจะเป็นผลกำหนดราคา อ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า อีกด้วยนั่นเองนะครับสำหรับการส่งออกน้ำตาลอุปสงค์อุปทานของน้ำตาลโลกในขณะนี้ส่วนราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัว สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและปริมาณการส่งออกทั่วโลกที่ลดลงจะเป็นตัวช่วยหนุนอย่างมากให้ราคาน้ำตาลสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามสินค้าน้ำตาลจำนวนมากมายมหาศาลปริมาณการส่งออกที่แข็งแกร่งต่อเนื่องตลอดฤดูกาลประกอบกับอุปสงค์ในประเทศที่ใกล้จะซบเซาก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดทิศทางราคาน้ำตาลและอ้อยอีกด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บาสนด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ